สวัสดีครับ ผมช่างภุชงค์นะครับวันนี้มาคุยเรื่องรถกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเตรียมขึ้น เหนือนะครับทริปเหนือนะ จริงๆก็เป็นไปทำธุระแล้วกันนะครับ ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยู่ทางภาคเหนือสนใจก็ทักมาได้นะครับนะเดี๋ยวเข้าไป เช็คเครื่องไป service ไปซ่อมให้นะครับ ทีนี้มาคุยกันนะครับ เตรียมรถนะครับ เตรียมรถก่อนเดินทางเนาะก็มีอะไรบ้างหนึ่งครับ เช็คหม้อน้ำนะครับ น้ำยาหล่อเย็น ตอนนี้ก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับ ดูขีดล่างเอานะครับ น้ำยาปัดน้ำฝนนะครับ หมดแล้วนะครับ เอ้ยผมมีอันนึงที่ผมจะแนะนำนะ คือดีมากนะครับ เดี๋ยว ผมมาให้ดูนะครับ คือน้ำยาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวน้ำยาเคลือบกระจกนะครับ แต่ว่าผมจะใส่เข้าไปในถังนี้เลย ใส่เข้าไปผสมกับน้ำยาปัดกระจกเลยนะครับ ก็จะใช้ ผสมนะครับ อัตราส่วนนะครับ ขวดหนึ่งเนี่ย นะครับ กับน้ำยาเช็ดกระจก1ขวดนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ในถังเนี่ยก็เติม น้ำยาเช็ดกระจกแล้วก็น้ำเปล่าผสมลงไปเลยนะครับ อันเนี้ยใช้ขวดหนึ่งพอนะครับต่อไอ้นี่1ถังนะ ก็จะทำให้กระจกเราใส เนี่ยครับ เห็นกระจกรถผมไหม ใสมากนะครับ แล้วก็เวลาฝนตกลงมา น้ำมันจะไม่เกาะกระจกเลยนะครับ น้ำมันจะเป็นแบบว่าเป็นเม็ดๆนะครับ ถึงฝนตกแรงแล้วก็ยังมองเห็นทางนะ จะไม่เป็นคราบน้ำนะครับ นะอันนี้แนะนำนะ DIY มีขายนะครับ DIY มีขายนะ ผมไม่ได้ขายนะ นี่ก็มาแนะนำกัน เดี๋ยวก็จะเติมด้วยนะครับ เพราะว่า น้ำยาเช็ดกระจกหมดแล้ว นะครับ ทีนี้ต่อมาก็ เช็คตัว กรองอากาศ นะครับ กรองอากาศมาดูแกะนะครับ ขึ้นเหนือนะครับ เดินทางไกลเนาะ กรองอากาศสำคัญนะครับ เพราะว่า รถจะกินน้ำมันนะครับ จะประหยัดหรือเปลืองนะครับ จะวิ่งดีไม่ดีก็อยู่ที่อากาศนี่แหละครับ นี่ แกะมาเช็คนะครับ เป่าฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป่าแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่แกะออกมาให้ดูเฉยแกะง่ายนะ ผู้หญิงก็แกะได้นะครับ เนี่ยมีล็อกอยู่2อันนะครับ ล็อกนี้ กับล็อกนี้นะครับ งัดล็อกออกนะครับ ล็อกมันจะล็อกคล้ายๆปิ่นโตนะครับ ใส่เข้าไป เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะครับ ต่อมาก็ ดูพวก น้ำมันเบรกนะครับ แต่ถ้ารถใหม่ๆมันไม่หมดหรอกนะครับ ถ้าเราเข้าศูนย์ประจำเขาก็จะเช็คให้อยู่แล้วนะครับ โอเค นี่ก็ยางนะครับ อันนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลย นะครับ ทีนี้ความพิเศษของรถผมเนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่ง คือรถผมเนี่ย เป็นแก๊สนะครับถ้าคนใช้ Mazda2 เนี่ย ถ้าเปิดห้องเครื่องอย่างเงี้ยเขาก็สังเกตเห็นตัวนี้ ชุดพวกนี้นะครับ ซึ่งใน Mazda2 มันไม่มี <laughs> นะครับ มันไม่มีนะ อันนี้เป็นผมติดแก๊สมานะครับ ติดแก๊สมานะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะ ยังไม่เชื่อว่าเป็นรถแก๊สนะครับ นี่ ถังแก๊สนะครับ 42 ลิตรนะครับ ถังแก๊ส 42 ลิตรนะครับ นี่ นะครับ หัวแก๊สนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สวิตช์แก๊สพูดผิด <laughs> สวิตช์แก๊สนะครับ ยี่ห้อปริ้นนะครับผม ยี่ห้อปริ้นนะ อยากให้ผมมารีวิวเรื่องแก๊สไหมนะครับ ถ้าอยากนะครับ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวว่าดียังไงนะครับ ดียังไงนะ ประหยัดแค่ไหนนะครับ แล้วทุกคนจะตกใจนะครับ คือปัจจุบันนี้น้ำมันมันลิตรละ 40 กว่าบาทแล้วใช่ไหมครับ 42 41 อย่างเงี้ย ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มีเคยขึ้นไปถึง 45 ด้วยนะ ผมติดแก๊สมาได้ประมาณสัก 4 เดือนแล้ว ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับ วิ่งได้ประมาณ 20,000 โลแล้วนะครับ ประมาณ 10,000 โล หมื่นกับ 12,000 ประมาณ 10,000 กว่าโล พูดง่ายๆนะครับ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะ เพราะว่าช่วงเดือน ผมติดช่วงเดือนธันวานะ แล้วก็วิ่งขึ้นแม่ฮ่องสอนมาแล้ว นะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมรีวิวเรื่องแก๊สของ Mazda2 เนี่ย เครื่องหัวฉีดตรงนะ Skyactiv นะ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ นะ ถ้าอยากดูนะ เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นซีรีส์ Mazda2 ติดแก๊สแล้วกันนะครับ นอกจากงานปักนะ นอกจากงานเครื่องจักรนะครับ บางทีผมก็เป็นคนรักรถก็อยากโชว์เหมือนกันนะครับ เนี่ยไปติดมาครับ เจ๋งบอกเลยนะครับ แล้วคุณจะลืมน้ำมันไปเลยนะครับ แล้วไม่ต้องไปคิดถึงรถไฟฟ้าครับผม นะ สำหรับคนที่ ใช้รถอยู่นะครับ ใช้รถน้ำมันอยู่แล้ว เฮ้ย เห็นรถไฟฟ้าแล้วอยากไปลอง และอยากซื้อรถใหม่ แต่ว่ากังวลหลายๆอย่าง เห็นตามข่าวตามอะไรเนาะ นะครับ แต่ว่า บางคนก็ลืมไปว่า เฮ้ย มันยังมีระบบ LPG อยู่นะ ยังมีระบบ LPG อยู่ LPG ราคาปัจจุบันในตลาดนะครับ มันอยู่ที่พื้นที่นะ แต่แถวบ้านผมอ่ะ ลิตรละ 17 บาท คิดดูดิ ลิตรละ17 บาทอะ โคตรถูกกรุงเทพลิตรละ15 บาทลิตรละ14 บาทเงี้ยโอ้โหขี่เข้าไป นะครับ ขี่เข้าไปขี่ให้ตายกันไปข้างนึงนะครับ น้ำมันปัจจุบันลิตรละ40 กว่าบาทแล้วอะนะครับ แต่เติมแก๊สลิตรละ17 บาท นะครับโอ้โหนึกถึงสมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ เกือบ20 ปีที่แล้วนะที่น้ำมันเบนซินลิตรละ17-18 บาทอะ นะครับ ก็ราคาแก๊สเลยครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าใครอยากให้ผมรีวิวเรื่องแก๊สนะ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับเรื่องแก๊สใน Mazda2 นะว่ามันประหยัดแค่ไหนนะครับ อัตราใช้เนี่ยกี่กิโลต่อลิตรนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่าขี่ จากสกลนครไปเชียงใหม่เนี่ยเกือบ 1,000 กิโลเนี่ยหมดไปกี่บาทขึ้นเขาด้วยนะ ต้องย้ำว่า ทางขึ้นเขานะครับทางขึ้นเขานะ ขาลงเนี่ยผมบอกว่า ผมไปมาขาลงอ่ะหมดไปไม่กี่บาทเองนะครับแต่ขาขึ้นอาจจะเปลืองหน่อยนะครับเป็นธรรมดานะขับขึ้นเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าอยากให้ผมรีวิวนะครับก็ได้ความรู้ไปนะครับเรื่องของ ดูกรองอากาศนะครับดูน้ำยานะครับแล้วก็น้ำยาตัวนี้นะอันนี้แนะนำนะ ดีมากนะครับ นะดีมากเลยนะครับน้ำไม่เกาะกระจกนะครับ เดี๋ยว ผมรีวิวให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันว่ามันไม่เกาะยังไงนะ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาราดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ ไม่ได้เช็ดไม่ได้เอามาเช็ดไม่ได้เอาอะไรนะผสมในถัง นะครับ ถังปั่นน้ำฝนปกติเลยนะครับ รอดูนะ เห็นปะ เห็นปะครับ ปึ๊บไหลลงมาเห็นไหม เห็นไหมครับ แห้งถ้ามีลมตีอ่ะแป๊บเดียวแห้งเลยถ้ามีลมตีนะ หยดมาปุ๊บ ลมมันพัดไปคือวึบกระจกใสเลย นะครับดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่โดนน้ำยานะ เห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นคราบน้ำแบบนี้ เนี่ยเป็นคราบน้ำเห็นไหมครับ กระจกฝั่งนี้ชันกว่าฝั่งนู้นนะ เห็นไหม อันนี้เรียกว่าคราบน้ำ ใครขับรถเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะเป็นคราบนะครับแล้วทำให้เวลาขับรถเนี่ยมันจะบัง มันจะมัวมองไม่เห็นเลยเห็นไหมเนี่ยเป็นคราบเดี๋ยวผมต้องเอามาฉีดบ้างแหละนะครับ เนี่ยฉีดราดใส่นี้ก็ได้เห็นไหม เป็นคราบนะครับคราบติด แต่เนี่ยเป็นเม็ดเห็นไหมครับ น้ำเป็นเม็ดเป็นดวงเลย ดีจริงนะครับดีจริง ดีจริงนะครับ อันเนี้ย ไปหาซื้อตาม DIY มีขายนะครับ เนี่ย แคปหน้าจอไปเลยก็ได้นะครับ ใช้ดีนะ ใช้ดีบอกต่อนะครับ อันนี้ นั่นแหละ เราไม่ต้องกังวล ไม่ต้องมาพ่นเคลือบ ไม่ต้องมาพ่นเคลือบนะครับ เราใส่ในถังปุ๊บ เราก็ฉีดปัดน้ำฝนตามปกติได้เลยนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ไปแล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดซับ กดถูกใจ แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ อยาก ทราบเรื่องไหนเนาะ ผมก็ไม่ใช่ช่างซ่อมรถนะ แต่ว่าก็เป็นคนใช้รถ แล้วก็มีอะไรดีๆก็มาแนะนำนะครับ อยากให้รีวิวเรื่องแก๊สก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับ โอเคนะ ไปละ สวัสดีครับ